สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แก้มก็จะพามาดูวิธีการลงทะเบียนซิมด้วยตัวเองแบบง่ายๆ จะมีวิธีไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยสำหรับของ DTAC นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็เข้ามาที่เว็บของ DTAC กันเลยนะคะอ่าแล้วก็เปิดสแกน คิว อาร์ code นะคะ ซึ่ง คิว อาร์ code เนี่ยก็จะอยู่ที่หน้าซองของซิมนะคะ ก็สแกนได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทำจริงกันเลยนะคะฟึบนะพอสแกนเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าให้เรายืนยันตัวตนนะคะ ก็จะมีใช้เป็นบัตรประชาชน หนังสือเดินทาง บัตรต่างด้าว หรือว่าเป็นใบอนุญาตการทำงานก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วเราก็เลือกถ่ายบัตรนั้นไปนะคะ เวลาถ่ายนะทุกคนถ่ายให้ตรงๆนะ ไม่งั้นมันจะไม่ผ่านอ่ะถ่ายเลย ต่อมาจากเขาจะให้เราถ่ายเป็นภาพของหน้าตัวเองนะคะอ่ะเราก็เซตกล้องถ่ายเลยนะอย่างนี้ปุ๊บ ตั้งให้ตรงๆนะคะทุกคน แล้วก็ตั้งให้มีแสงที่เพียงพอด้วย ใครใส่แว่นอยู่ก็ถอดออกก่อนนะคะ จึ๊บ โอเค ถัดมานะคะ เขาก็จะให้กรอกข้อมูลบัตรนะคะ ก็จะมีเป็นเลขที่บัตรประชาชน ชื่อ แล้วก็นามสกุลของเราอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกรอกกันเลย โอเค หลังจากนั้นนะคะ ก็ถัดมาหน้าเกือบสุดท้ายก็จะเป็นให้ยอมรับข้อกำหนดนะคะอ่ะเลื่อนเลื่อนเลื่อนแล้วกดติ๊กถูกที่ฉันยอมรับเงื่อนไข แล้วกดถัดไปได้เลยค่ะอ่าเพียงเท่านี้นะคะ เราก็ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วนะคะ ง่ายๆไม่เกินหนึ่งนาทีเลยทุกคน ยังไงก็ลองทำดูนะคะ ต่อมาก็จะเป็นของค่าย True ค่ะ แต่ว่าค่าย True เนี่ยเราต้องโหลดแอปนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ชื่อแอปเนี่ยจะชื่อว่า True iService นะคะมาโหลดเลยปึ๊บพอโหลดเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะเป็นการล็อกอินนะคะ โดยใช้เป็นอีเมลหรือว่าเบอร์มือถือก็ได้ค่ะหลังจากที่ล็อกอินเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปกดที่ลงทะเบียนซิมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เลือกไปที่ซิมเติมเงินค่ะ พอกดเสร็จแล้วนะคะ เราก็สแกน คิว อาร์ code นะคะ หรือว่ากรอกเลขบาร์โค้ดที่อยู่หน้าซองซิมเนี่ยเข้าไปได้เลยนะคะอ่าของแก้มก็จะเลือกเป็นสแกนบาร์โค้ดนะง่ายดีชึบปึ๊บพอสแกนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็กรอกเบอร์มือถือค่ะ เลขก็จะอยู่ที่หน้าซองเลยนะคะกรอกฟึบฟึบหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยยืนยันตัวตนนะคะ โดยการถ่ายบัตรประชาชนค่ะอ่าแล้วก็มาถ่ายเลย พอถ่ายเสร็จเรียบร้อยนะคะ กล้องก็จะเด้งมาที่กล้องหน้านี้เขาก็จะให้เราเนี่ยถ่ายยืนยันตัวตนอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค เสร็จแล้วก็กดไปต่อได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ววิธีการลงทะเบียนของค่าย True ค่ะ มาถึงค่ายสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นค่ายของ AIS ค่ะ ก็เข้ามาที่แอป My AIS นะคะ แล้วก็มาตรงปุ่มที่เขียนว่าบริการค่ะทุกคน แล้วก็เปิดใช้ซิม อ่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นเขาจะให้เราเลือกภาษาค่ะ แล้วก็เลือกภาษาไทยไปเลย แล้วก็กดคำว่าเริ่มทำรายการค่ะ จากนั้นมันก็จะขึ้นหน้าให้เราสแกนบาร์โค้ดนะคะ เราก็เอาไปสแกนบาร์โค้ดได้เลย บาร์โค้ดก็จะอยู่หน้าซองซิมนะคะ หรือจะเลือกเป็นกรอกตัวเลขด้วยตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นกดคำว่าเปิดใช้งานค่ะ โอเค แล้วต่อมานะคะ เขาก็จะให้เราสแกนเป็นบัตรประชาชนนะคะ และก็ยืนยันตัวตนค่ะ โดยการถ่ายหน้าของเรานะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะขึ้นว่าให้ทำตามขั้นตอนต่อนะคะ อันนี้เราก็กดคลิกต่อไปได้เลยค่ะ ง่ายมากๆเลยทุกคนอย่าลืมลองทำกันด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการลงทะเบียนด้วยตัวเองแบบง่ายๆค่ะ แต่ว่าทาง Melonthai เองเนี่ยเราก็มีบริการลงทะเบียนซิมให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ไม่สะดวกลงทะเบียนซิมเอง หรือว่าติดขัดปัญหาตรงไหนก็สามารถทักมาได้ที่เพจ Melonthai ได้เลยค่ะ และอย่าลืมนะคะ Melonthai เพจแท้ต้องโอนบัญชีบริษัทเท่านั้น Melonthai จัดส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางออกใบกำกับภาษีได้